พี่ครับ แกะประเก็นยังไงมีแนวทางสอนแกะประเก็นไหมครับประเก็นตีนเสื้อแท้แน่นมาก มีคนถามคำถามนี้เข้ามานะครับพอดี มาเจอนี่เลยไฟเลี้ยวบังลม ประเก็นแท้ติดรถนะครับ ที่ผมบอกให้ลูกค้าค่อยๆเคาะนะครับลูกค้าบอกว่าเคาะไม่ออก เดี๋ยวผมจะวันนี้ผมมาเจอประเก็นแท้แล้วเดี๋ยวจะลองเคาะให้ดูนะครับ วิธีการ แกะประเก็นไม่ใช่วิธีการดีกว่ามันเป็นแนวทางอีกแนวทางนึงดีกว่านะครับ แนวทางแกะประเก็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าอาจจะง่ายขึ้นกว่าเก่านิดนึงอาจจะไม่ร้อยนะครับ แต่การเคาะนะครับการเคาะ เราเคาะแค่พอดีพอดีนะครับอย่าไปเคาะแรงนะครับเพราะว่าผมเคยเจอแข้งแบบว่าลูกค้าแบบเคาะแรงมาเลยอะ่ะเพราะว่าถ้าเราเคาะแรงปุ๊บเนี่ยมันจะ บุบไปถึงเนื้อแข้งนะครับเนื้อแข้งนะครับอลูมิเนียมมันจะบุบไปเป็นรอยนะครับมันจะยุบนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาลองเคาะนะครับว่า จะออกง่ายประมาณไหนนะครับ ก็แนวทางก็มาเนี่ยตัวทีอะไรเงี้ยครับหรือเหล็กแท่งอะไรเงี้ยครับ มันไม่ได้มีอะไรตายตัวนะครับอันนี้ผมก็เห็นเขาทำกันมาอีกทีนึงผมก็เอามาใช้อยู่ประจำ แต่เราก็เหมือนประมาณว่า เคาะให้มันพอดีพอดีนะครับเพราะว่าถ้าเคาะแรงแล้วมันจะบุบอย่างที่ผมบอกแหละ อันนี้จะเคาะให้ดูสักแถบหนึ่งก่อนนะครับ อ๋อติดอะไรวะ วันนั้นมีคนทักมาบอกประเก็นตีนเสื้อ ขูดยากมากเลยพี่ ในไลฟ์นะมั้งวันนั้นถามมาในไลฟ์มั้งผมก็บอกว่าให้เคาะเขาบอกว่าเคาะไม่ออกพี่ เดี๋ยวผมจะลองเคาะให้ดู มันอาจจะแน่นมากนะครับเพิ่งหัวเทิกตัวเก่าอะไรเงี้ย แต่นี่มันเป็นไฟเลี้ยวบังลมอาจจะออกง่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูอีกทีนึง ถ้ามันไม่ออกเราถึงเคาะแรงขึ้นนะครับ ครับ หาเหลี่ยมก่อน โอ้นี่ไงนี่ร่อนเลย นี่ครับ ดูใกล้เห็นปะ นี่มันจะร่อนมาประมาณนี้เลยนะ เนี่ยถ้าเราเคาะพอดีพอดีมันจะไม่ถึงมันจะไปไม่ถึงเนื้อแข้งมันจะสวยเห็นปะ ถ้าไปเจออันแน่นมันก็อาจจะต้องเคาะแรงหน่อยเนี่ยตรงมุมเนี้ยมันจะแน่นนิดนึงนะครับตรงมุมเสาเสื้อแต่ละมุมเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแรงกดของน็อตแต่ละตัวนะครับ เราก็ค่อยๆคัตเตอร์คมๆหน่อยนะครับพอเราเคาะแล้วมันจะเหมือนว่ามันจะง่ายกว่าที่เราไม่ได้เคาะ เอาเป็นแค่แนวทางนะครับ ใครรู้แล้วก็เงียบไว้ ไม่ต้องเสียงดังนะครับส่วนใครยังไม่รู้ก็ นี่นะครับประมาณนี้มันเป็นอีกแนวทางหนึ่งหรือใครมีแนวทาง อะไรดีๆกว่านี้ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับนี่เห็นปะมันจะลอกแบบนี้เลย ใครมีแนวทางดีๆก็เอามาแบ่งปันกันครับ นี่ปะมันเนี่ยมันจะร่อนอย่างนี้เลย ปึ๊บเห็นปะนี่ปะเก็นแท้นะมันเนี่ย น่าใช่นะดูจากสีก็น่าจะใช่ เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวเวลาจะเนิ่นนานอันนี้เอาดูแค่เป็นตัวอย่างเนี่ยเราก็ใช้หลังคัตเตอร์เนี่ย คมๆพยายามขูดให้หมดนะครับประเก็นเพราะงั้นเวลาเราใส่อีกอันนึงมันจะ เกิดการรั่วได้ นี่ ครับ ก็ประมาณนี้ให้ดูก่อน นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ผมไปขูดต่อนอกเหนือจากเวลาอีกทีหนึ่งก็ประมาณนี้ครับขูดประเก็นตีนเสื้อแท้ โอเคครับสวัสดีครับ